ผ่านมา 7-8 ปีเนี่ยนะครับ ไทย ทั่วโลกเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการสร้างองค์ความรู้แก่ผู้ประกอบธุรกิจด้านการจดทะเบียนนิติบุคคลทางดิจิทัลโดยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับขอเรียนเชิญท่านวรนิต อภิรัตน์จิรวงศ์พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้ให้เกียรติกล่าวเปิดการอบรมวันนี้ครับ
เราสำนักงานพาณิชย์เรารับผิดชอบในส่วนของเรื่องนี้ก็ ถ้าจากที่นั่งคุยแล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์กับทางสำนักงานบัญชีสำนักงานกฎหมายหรือว่าผู้แทน หรือ ผู้ที่ประกอบกิจการตัวนี้นะคะก็คือจดทะเบียนแล้วก็มีความง่ายขึ้น แล้วส่วนหนึ่งเลยเราก็รู้อยู่แล้วว่ากรมพัฒน์ค่อนข้างที่จะเป็นกรมที่ทันสมัย แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาไม่ว่าจะระบบต่างๆก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อที่จะลดต้นทุนให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ซึ่งเรา จากหลายๆคนนะก็เห็นอยู่แล้วว่าทำประกอบธุรกิจนี้มาเนาะเราก็จะเห็นว่ามันมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ซึ่งมันก็จะ ดีกว่าง่ายกว่าระบบ e-Regist ซึ่ง ยังไงก็แล้วแต่ทางสำนักงานพาณิชย์ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมืออย่างล่าสุดก็คือ อย่างที่เราเกิดปัญหาว่าตอนนี้ก็คือ จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีการจดทะเบียนในต่างจังหวัดอันดับ2ของประเทศซึ่งในช่วงปี65ต้น66ก็อยู่อันดับ1อันดับ2ซึ่งชิงมากับจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีเรามองว่าเศรษฐกิจมันเติบโตแต่ส่วนที่ไม่ดีก็คือเจ้าหน้าที่ของพี่ ที่ทำงานหนักมากขึ้น ซึ่งอย่างที่แจ้งอย่างที่เห็นถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าติดขัดยังไงก็ ถือว่าทางเราก็กำลังปรับปรุงเนาะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีนายทะเบียนอยู่แค่มี4แต่ทำงานได้จริงๆ2ซึ่งอีก2ก็คาดว่าสิ้นเดือนนี้จะปล่อยให้น้องเขาจดตรา แล้วก็ที่ตั้งแล้วก็วัตถุประสงค์หรืออาจจะพ่วงไปด้วยตั้งใหม่ ในส่วน ของระบบจดทะเบียนดิจิตอลวันนี้ค่ะเดี๋ยวทางผช.กิตติศักดิ์ก็น่าจะเล่าให้เราฟัง แล้วเราจะรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อเกิดขึ้นมากรมพัฒน์ ต้องการที่จะอำนวยความสะดวกต้องการที่ให้มันเป็นภาษาคนมากขึ้นที่เราจะใช้งานได้ง่ายขึ้น ซึ่ง คิดว่าหลังจากนี้เดี๋ยวทางสำนักงานจะตบแล้วก็บีบไม่อย่าพูดว่าบีบเราต้องการที่จะให้ทางท่านทั้งหลายเข้าสู่ ระบบนี้ให้มากขึ้น เพราะ มันไม่บีบก็เหมือนบีบหลังจากเดือนหน้าเป็นต้นไปประมาณ120วัน พื้นที่ของเราทั้งหมดจะถูกปรับปรุงแล้วก็ ทุบทำใหม่ซึ่งมันเป็นปัญหาและอุปสรรคกับพวกท่านแน่นอนที่จะเดินทาง มาใช้บริการที่สำนักงานเรา แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างที่จะเซ็นสัญญา แล้วก็ประมาณ4เดือน ซึ่ง ระบบนี้เมื่อกี้คุยกับทางผช.ทางผช.บอกว่าเดี๋ยวถ้า เสร็จแล้วเขาสามารถจะให้เราใช้ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าใช้ทางกรมจะเป็นคนตรวจ แต่เมื่อกี้ก็ขอแล้วว่าเราจะขอให้ภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องซึ่งพวกท่านสามารถที่จะใช้ระบบนี้ได้ใน เมื่อกรมอนุญาตเปิดแล้วนะคะ แล้วก็มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เลือกที่จะมาอบรมหรือว่า ให้คำปรึกษาเราแล้วก็แนะนำเราก่อนในระบบจดทะเบียนดิจิตอลตัวนี้ค่ะซึ่งจากภาคใต้มันก็จะมีแต่ที่หาดใหญ่ กับที่ภูเก็ตแล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับทางท่านผช.กิตติศักดิ์บอกว่า อาจจะให้จังหวัดที่มันมีคำขอน้อยๆแต่เราบอกว่าเราภูเก็ตเราก็จะขอเป็นจังหวัดนำร่อง แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยก็คือ คิดว่าเนาะถ้าพี่ยังอยู่แล้วพี่อยู่ยาว พี่จะตบทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ระบบหมดถ้าเราไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงวันนี้วันหนึ่งตัวระบบมันจะถูกฆ่าเราเองแล้วถ้าเราไม่ทัน นั่นคืออาชีพของเรา ถ้าเราไม่ทันก็ไม่มีใครจ้างเราหรอกค่ะ แล้วมันก็เป็นปัญหาว่า ต่อไปเราจะทำอะไรเพราะฉะนั้นคือระบบมันจะถูกมาแทนที่หมด ที่มันจะทำให้ ลดเวลาลดขั้นตอนลดต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่วิ่งมาที่ออฟฟิศเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งคอยเราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเราไม่ต้องตากแดดตากฝน นายทะเบียนก็สามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้น ในส่วนของคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยโทรมาได้ ตอบโต้กันได้ ระบบ มีไลน์มีอะไรที่เราจะส่งแล้วก็เห็นภาพกันได้ เชื่อเถอะว่า จากประสบการณ์ของพี่พี่ก็อยู่กรมพัฒน์มานาน แล้วก็เห็นมาว่ากรมพัฒน์พยายามที่จะทำอะไรให้มันง่ายขึ้นให้มันสะดวกขึ้น ซึ่งอย่างผช.เนี่ย พี่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆเป็นน้องที่โตมาจากงานทะเบียน มีเป็นคนที่มีความรู้มีองค์ความรู้เยอะแล้วก็เป็นนักกฎหมาย สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้เยอะแต่อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเลือกอะไร แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะเรื่องปรับพินัย ไม่ต้องไปบอกลูกค้าไม่ต้องไปบอก คนที่ติดต่อกับเราแล้วว่าปล่อยให้มันหมดอายุความไม่หมดนะคะ อายุความตั้งแต่ตุลา66 2 ปี แต่มันไม่ทันหมดเพราะพวกพี่ส่งอัยการฟ้องศาล ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยว่า มันมีคนมาปรับทุกวันซึ่งเราจะหนึ่งไม่ต้องเสียค่าส่งจดหมาย สองก็คือ ตอนนี้ เราก็ไม่มีงบประมาณที่จะจัดส่งพวกนี้ด้วยแล้วก็เราได้หารืออัยการแล้วก็ ทางผู้พิพากษามาเรียบร้อยแล้วว่า เราควรทำยังไงเพื่อที่มันไม่ให้ผิดแล้วก็ทางประชาชนก็ได้รับความสะดวก คืออย่างที่พี่บอกว่า ถ้าเราส่งจดหมายฉบับแรกทิ้ง30วัน พอภายใน7วันเราส่งฉบับที่2แจ้งข้อกล่าวหา ทิ้งไว้อีก30วันอีก7วันน่ะไม่เกิน7วันเราส่งอัยการฟ้องศาลนะคะฟ้องศาลถือว่าเป็นคดี แล้วก็พอถึงศาลที่สุดอย่างเนี้ยคุยกับทางผช.หรือว่าจังหวัดอื่นที่คุย ศาลไม่ปรับแค่ 12,000 ศาลไม่ปรับแค่ 2,000 ศาลจะสั่งปรับในอัตราสูงสุด 40,000 50,000 12,000 แล้วแต่นะคะก็คือทำความเข้าใจกับลูกค้าทำความเข้าใจกับ ผู้ที่จดทะเบียนแล้วก็ตัวเราเองด้วยให้ข้อมูลเขาที่ถูกต้องและชัดเจนเพราะไม่ฉะนั้นวันหนึ่ง ทางคุณก็อาจจะมีปัญหากับลูกค้าทางเราเราก็ไม่อยากมีปัญหากับ ทางสำนักงานบัญชีหรือสำนักงานกฎหมายซึ่งเราก็เป็นพันธมิตรกันมานาน แล้วก็หลังจากนี้ก็คืออย่างคุยกับทางผช.ไว้แล้วว่า อาจจะมีการมาอบรมแล้วก็ได้ชั่วโมงได้คิดชั่วโมงมันสำหรับนักบัญชี ซึ่งจากที่เห็นก็คือหลายๆคนก็เขาไม่ทราบอย่างเหมือนพี่มีเพื่อนที่เป็นสำนักงานเองเขาก็ไม่ทราบเขาบอกว่าขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราบอกว่าไว้คอย จ่ายตังค์แล้วก็มาอบรมมันน่าจะมีค่ามากกว่าของฟรี นะคะ ยังไงก็ หลังจากที่เรียนรู้ไปในวันนี้แล้วก็ถาม ทางพี่ๆเขา เป็น สามารถการันตีได้เลยว่า เขาเติบโตมาจากงานทะเบียนซึ่งเขาสามารถที่จะเล่าแล้วก็บอกเราได้ว่า ทิศทางพวกนี้มันจะทำให้เราอะ สะดวกขึ้น ง่ายขึ้น ถามว่าทุกวันนี้เราอะไม่ค่อยอยากที่จะ walk in ไปที่ไหนอยู่แล้วใช่ไหมคะหนึ่งพอไปปั๊บไม่สะดวกเราก็ด่าเจ้าหน้าที่ สอง พอเราไปปั๊บเราไม่มีคิวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่อะอยู่มาจะ3 ปีแล้วพี่แก้ปัญหาพวกนี้เยอะบางคนวิ่งไปถึงข้างบน ซึ่งสิ่งไหนที่ทำให้ได้ก็จะทำ สิ่งไหนที่ทำไม่ได้ก็คือนอกเหนืออำนาจเนี่ยมันไม่สามารถทำได้จริงๆแต่อย่างที่บอกว่าเตรียมพร้อมอีก4 เดือนนี้ลำบากแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราต้องปรับปรุงสำนักงาน แล้วอย่างที่เห็นก็คือหลังคาเราเวลาใครมาติดต่อก็ ระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะไม้ระแนงอาจลงใส่หัวได้ ซึ่งพวกนี้เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีการปรับปรุงสำนักงานแล้วมันไม่สะดวกแน่นอน ระบบที่ใช้อยู่ของกรมพัฒน์ใช้เถอะแล้วมันจะดีกว่าแล้วเดี๋ยวทางพี่จะเป็นคนที่ ขับเคี่ยวเจ้าหน้าที่เองว่าให้ทำให้เร็ว ให้ทำให้ผ่านไปโดยเร็ว จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากันนะคะค่ะแล้วก็ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยว ให้ทางผช.เป็นคนเล่าแล้วก็คุยให้ฟังนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เราทำงานร่วมอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ท่านเหล่านี้จะให้คำ ชี้แนะ
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งลิงก์ แล้ว
ลบไม่ได้ ถ้ากรอกจองพอดีมันจะเอา
ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
เช่นตัวนี้คือ ต้องเป็นกังวลว่าคนทำ เบอร์โทรด้วยนะครับ มี เช่นตัวนี้คือธุรกิจเดิม แล้วก็ชื่อนะครับก็จะเป็นข้อมูล
บจสแล้วก็ ในว1
ถ้าดูแล้วสมมติทะเบียนแล้ว
มันมีฟังก์ชันที่ไป พอ ครับแล้วให้ต่อ
แล้ว ที่ยังไม่ผ่าน เราใช้
ไม่มีอันไหนผ่านเลยก็คือว่า ตรงเนี้ย